สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่อง สูงวัยอย่างไรให้ห่างไกลความแก่ครับ อายุของคนเรานะครับ เป็นสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันโดยไม่อาจหยุดยั้งได้ ดังนั้นการที่เราจะเป็นคนสูงวัยให้ห่างไกลความแก่นั้น มีหลักการปฏิบัติง่ายๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง ดูแลตนเองทั้งภายในและภายนอก การดูแลตนเองทั้งภายในและภายนอกนะครับ ก็จะเป็นการดูแลสุขภาพร่างกาย หมั่นออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ รักษาความสะอาดและสุขอนามัยพื้นฐานเป็นต้นครับ สอง ดำเนินชีวิตอย่างคนหนุ่มสาว การดำเนินชีวิตอย่างคนหนุ่มสาวนะครับ ก็จะเป็นการใช้เวลาว่างในการดูหนัง ฟังเพลง เต้นรำ ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด สนุกสนาน และไม่เคร่งเครียดกับสิ่งรอบตัวจนเกินไปครับ และ สาม จัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ การจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้นะครับ ก็จะเป็นการทำให้จิตใจผ่องใส ร่าเริง ยิ้มแย้ม แจ่มใส เบิกบานอยู่เสมอ ก็จะทำให้คุณดูเด็ก ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ หากใครที่ทำได้ยากก็จะมีตัวช่วยเช่น การนั่งสมาธิ การเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ ฟังธรรม เป็นต้นครับ ท่านใดที่อยากห่างไกลความชรา และโรคร้ายต่างๆ ก็อย่าลืมนำเอาหลักการดีๆ ทั้งสามประการนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมมาให้เกียรติความรู้เพียงเท่านี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว B-MED Channel ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน